ผมวัฒน์ สน.อส.นะ เมื่อกี้ก็ลองยิงไปหลายตัวแล้วเดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาลองยิงดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนตัวขาวนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสีดำนะครับ สีดำสำหรับพี่ๆที่เฮ้ย สีขาวเดี๋ยวมันจะเลอะไปนะก็เลยโอเคเอาสีดำนะครับ สีดำก็มีนะครับ สีดำก็จะราคาถูกกว่า 2,000 บาท นะครับ สีดำจะอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละลำกล้อง 28 นิ้วมีโช้คมาให้ด้วยนะ ในกล่องเขามีโช้คอะไหล่สำรองด้วยลำกล้อง 28 นิ้วหลังสะพานนะครับ คันท้ายไม้กระโจมไม้เป็นไม้วอลนัทเนาะ โอเค ปืนก็มี safe เป็นระบบ semi-auto บรรจุกระสุน 5 นัด หลักๆพื้นฐานก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูยิงเลยดีกว่า นะครับ บรรจุก่อน 1 นัด โอเค safe ก่อน โอเค เราก็รอบรรจุข้างล่างอีกได้ 4 นัด2ละ 2 นัด โอเค 4 นัดเท่ากับ4 บวก 1นะครับ ก็คือมีอยู่ในรังเพลิงทั้งหมดอ่ะลองดู เดี๋ยวผมจะลองยิงดู <laughs> พอเป็นน้ำจิ้มหอมปากหอมคอ โอเค 22,500 สวัสดิการกรมการปกครองวงเล็บสน.อส.นะครับ พี่ๆสามารถติดต่อซื้อได้ที่คลังจ่ายปืนสน.อส.นะครับ เฉพาะข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเท่านั้นนะครับพลเรือนซื้อไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ใช่ของพลเรือนนะครับ อันนี้เป็นของหน่วยงานทางราชการนะครับซื้อได้เฉพาะหน่วยงานราชการเท่านั้นโอเค